วันนี้ติดฝนแล้ววันนี้ติดฝน
ได้แล้วเหรอ save แล้วใช่ไหมนี่
พูดอะไรหน่อยพูดอะไรหน่อยพูดกับกล้องหน่อยเฮ้ย
มันทำได้เหรอใส่กล้องนะเฮ้ย save แล้วใช่ไหม ดีมาก ถ่ายน้ำมาทั่วนี่น้ำมาทั่ว ถ่ายแบบไอ้นี่ด้วยแบบว่าให้เพื่อนเขารู้ด้วยว่าแถวแถวหน้าร้านหน้าปั๊มอะไรเงี้ย ข้างโรงเรียนออกกำลังกายนะ อะไรอ่ะ อะไรเพื่อนถ่ายมา
ฝนตกน้ำจะท่วมแล้ว แล้วพรุ่งนี้เรา
ฝนตกแบบไม่หยุดเลยอะครับโอ้โห
พรุ่งนี้เราก็ได้ยิน
เอา ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พูดอะไรไม่ได้ยิน น้ำท่วมน้ำท่วม
เมื่อกี้ว่าหันมาเมื่อกี้มึงไปถ่ายหัวพูดแต่งาน หัวคุณเนี่ย ไม่ติดตัวโอเค
นี่
ก็ช่วงนี้นะ
วันนี้มานั่งกินหมี่แล้ว
นี่ครับ บันทึกไว้ไหมลูก กำลังตก รถเขียวไม่น้ำพุ่งมานี่ไง
แต่แล้วเดี๋ยวไม่ได้ตายแล้ว น้ำท่วมแล้วน้ำท่วมแล้ว
บอกแล้วไง มันรู้ว่ามันรู้หน้ามัน
น้ำท่วม วันนี้พังงาน้ำท่วม ที่มีชัดเลย โอ้ย
มันต้องมันชัดจังวะ ก็แบบประมาณแบบ เพื่อออก
บ๊ายบาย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  ไปแล้ว